ผมคิดว่าคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทย คงไม่อยากจะทำโครงการดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับประชาชนจริงๆ ถ้าเขาอยากจะทำจริงๆ เขาควรจะออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงิน เพราะการออกเป็นพระราชกำหนดหรือพรก.นั้นเงินจะมาทันทีและทำได้ทันที แต่เนื่องจากว่าถ้าออกเป็นพรก.มีการกู้เงินมันจะเป็นการตอกย้ำว่าพรรคเพื่อไทยโกหกหลอกลวงประชาชน เพราะเคยบอกว่าจะไม่กู้ สุดท้ายก็กลับมากู้ การที่ออกมาเป็นพรบหรือพระราชบัญญัติมันมีด่านต่างๆเยอะมาก แสดงว่าลึกๆแล้วเขาคงหวังว่ามันน่าจะล่มสักด่านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด่านคณะกรรมการกฤษฎีการวมทั้งบอร์ดใหญ่ชุดนี้ หรือด่านคณะรัฐมนตรี ด่านสส ด่านสว ด่านศาลรัฐธรรมนูญ รวมทั้งองค์กรอิสระเช่น ผู้ตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.เขาคงหวังว่าการกู้เงินครั้งนี้ น่าจะล่มสักด่านหนึ่ง เมื่อล่มขึ้นมาแล้ว คนที่ทำให้ล่มก็จะเป็นแพะ ถูกพรรคเพื่อไทยถูกรัฐบาลชุดนี้ประณามว่ากลั่นแกล้งเขาเขาต้องการจะช่วยเหลือประชาชนแต่มากลั่นแกล้งปิดกั้นทำให้การกู้เงินนั้นล่ม ซึ่งมันจะเป็นการปิดบังอำพราง ข้อตอกย้ำที่พรรคเพื่อไทยหลอกลวงประชาชนทำให้คนลืมดังนั้นลึกๆแล้ว เขากำลังหาแพะและเขาไม่ต้องการให้โครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ